ครับก็สวัสดีครับก็พบกับช่อง Shaor เกมเมอร์นะครับครับวันนี้ก็จะมาเปิด Roadmap ของ Electric Extreme นะครับ ก็คือจะมี plan เปิดเกมอีก สี่ เกมในปีหน้าเรามาชมกันเลยครับผมมาถึง Roadmap ของค่าย Electric Extreme นะครับ ในช่วง สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ปีหน้าตัวทางบริษัทจะเปิดอีก สี่ เกมด้วยกันนะครับ จะเป็นเกม Audition Mobile นะครับ
Wow.
และก็ Tree of Savior นะครับ ก็จะเป็น สอง เกมครึ่งปีแรกนะแล้วก็อีก สอง เกมครึ่งปีหลังก็ทางบริษัทยังไม่เปิดเผยตัวเกมออกมานะครับ แต่มีคำใบ้ออกมาว่าเป็นเป็นเกมแนวตัว G นะครับ ก็จะเป็นพวก เอ็ม โอ อาร์ พี จี นะครับ มาพบกับเกมแรกนะครับ ก็คือ Audition Online นะครับ จะเป็นเกมที่ได้รับความนิยมสูงเป็นอันดับหนึ่งในประเภท Music Online Game นะครับ จากประเทศเกาหลีและจีน โดยเกม Audition Online Dance Battle ก็คือจะเป็นชื่อเต็มของเกมตัวนี้นะครับ เป็นเกมที่สามารถแต่งตัวได้แต่งสามารถเต้นได้เต้นกับเพื่อนได้ และจะมี สอง โหมดใหญ่ๆด้วยกันจะเป็น Single Mode กับ Team Mode นะครับ เราสามารถเล่นกับเพื่อนได้นะครับ เกมนี้นะครับ ก็สามารถรับชมได้นะครับในปีหน้าต้นปีหน้านะครับผมมาถึงกับตัวเกมที่สองนะครับของบริษัท Electric Extreme นะครับ จะมีการเปิดเกมก็คือ Tree of Savior นะครับ เป็นเกมออนไลน์แนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี นะครับ ที่มีกราฟิกสวยงาม และมีมุมมองจากด้านบนเหมือนกับ อาร์ โอ แต่มีมิติและสวยงามทันสมัยกว่า อาร์ โอ นะครับ และยังสามารถบังคับตัวละครได้ทั้งคีย์บอร์ดและจอย controller นะครับ เกมนี้มีอาชีพให้เราเล่นนะครับ มากกว่า หกสิบ อาชีพด้วยกันนะครับปัจจุบันทำให้ผู้เล่นสามารถเลือกเล่นได้อย่างอิสระตามสายอาชีพที่เราชอบได้เลยนะครับ และมีพวกระบบการทำ quest ตีบอส ตีมอน มีระบบตีบวกให้ด้วยนะครับ ล่า dungeon นะครับ และอีกมากมายที่คอเกม เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ชื่นชอบนะครับ ซึ่งกราฟิกสวยงามมากเลยครับผมมีมีระบบแต่งตัวให้ด้วยนะครับ ก็คือสามารถแต่งตัวแต่งบ้านอะไรตามที่เราชอบได้เลยนะครับ ก็พบกันนะครับ ก็ในปีต้นปีหน้านะครับ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี นะครับ เกม Tree of Savior นะครับ ก็จะเป็น roadmap ของค่าย Electric Extreme นะครับ ที่จะเปิดในปี สองพันยี่สิบสี่ ต้นปีหน้าก็จะมีเกม Audition Mobile แล้วก็ Tree of Savior นะครับ แล้วก็ครึ่งปีหลังก็คือเรามาเปิด roadmap ด้วยกันนะครับ ก็สามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้ว่าอีกสองเกมจะเป็นเกมอะไรนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ